สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลนะคะ วันนี้ครูชุมีเรื่องเม้ามอยหลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะคะ วันนี้ครูชุจะเล่าเรื่องเล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เมื่อเช้านี้น้องก็ได้วิ่งออกกำลังกาย โอ้ยน่ารักมากนะคะ พระเอกก็ถ่ายทำมาให้ดูนะคะ น้องวิ่งออกกำลังกายครูชุว่าดีแล้วค่ะ น้องจะได้แบบปอดขยาย <laughs> แล้วก็ตอนเย็นก็วิ่งอีกนะคะ โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ และวันนี้อยู่บ้านนะคะ ก็มีนะคะ โอ้ย FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละค่ะ บินมาหาเลยนะคะ มาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ บินมาหาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ FC นะคะเขาเรียกว่าอยู่บ้านพักผ่อนก็ได้เงินค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ น้องก็ได้วิ่งออกกำลังกายน่ารักค่ะ และก็วันที่ 13 นี้นะคะ จะถึงอยู่แล้วนะคะ อีกไม่กี่วัน วันที่ 13 กรกฎานะคะ เร็วๆนี้ละค่ะ ก็จะเป็นงานวันเกิดนะคะ ของซุปตาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะคะ แล้วก็วันนี้ครูชุมีเรื่องเมาส์มอยนะคะ ของบอสโจยมนินทร์นะคะ อะไรครูชุแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ที่ฮ่องกงนะคะนำทีมโดยบอสโจนะคะ ก็พาทีมงานของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเที่ยวนะคะฮ่องกงค่ะครูชุดูแล้ว โอ้โหอะไรครูชุยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครูชุบอกดีนะคะ ที่แม่หน่อยไม่ได้ไปค่ะ ในทีมสาวน้อยนะคุยกันทุกคนเลยนะคะ บอกว่าดีและที่แม่หน่อยไม่ได้มานะคะ เพราะว่าขึ้นกระเช้านะคะ ความสูงนะคะยายไรนะคะหลับตาเลยนะคะหลับตา ส่วนบอสโจก็กลัวค่ะนะคะแล้วก็อีกเด็กน้อยอีกคนหนึ่งนะคะ ของลูกชายของพ่อนนท์นะคะ ก็กลัวนะคะอู้เด็กแบบกลัวนะคะ ยืนกอดเสาเลยค่ะ นั่งเลยนะคะ นั่งลงไปแล้วก็เกาะเสาเลยค่ะ บอสโจก็เหมือนกันบอสโจก็สั่นเลยนะคะ แล้วส่วนยายไรอะค่ะ ไม่กล้ามองค่ะ ไม่กล้ามองหลับตา พอถึงที่หวาดเสียวก็หลับตานะคะ นี่แหละค่ะอุ้ยคือการเที่ยวอย่างสนุกสนาน เขาก็เลยพูดถึงแม่หน่อยกันว่า ดีแล้วที่แม่หน่อยไม่มา เพราะแม่หน่อยกลัวความสูงถ้ามาเผลอๆต้องส่งโรงพยาบาลแน่เลย เพราะอะไรมันสูงค่ะ ขึ้นกระเช้าทำไมถึงขึ้นกระเช้ากัน อ๋อ ไปไหว้พระนะคะเขาบอกว่าข้ามภูเขาอะตั้ง 30 กว่าลูกนะคะโอ้โหข้ามภูเขา ขึ้นกระเช้าลอยฟ้านะคะ ข้ามน้ำทะเล ข้ามภูเขาเป็นลูกๆเลยค่ะ ใช้เวลานั่งกระเช้าก็ประมาณ 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ยังไม่ถึงอีกนะคะ ต้องเดินอีกนะคะ พอเดินไปใช่ไหมคะ ก็ต้องไปขึ้นบันไดอีกนะคะโอ้ยสงสารเลยค่ะ แต่ละคนนะคะ แต่ก็ต้องไปให้ถึงนะคะเพื่อความที่ว่า ทำไมอ่ะอ๋อไปไหว้นะคะ ไปไหว้เทพเจ้านะคะเขาบอกว่าอันศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะเขาเรียกว่าพระยูไรนะคะ พระยูไรนะคะ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็จะสมหวังต้องไปให้ถึงนะคะ ต้องไปไหว้พระนะคะ บางท่านก็ขึ้นไม่ไหวนะคะ ก็ต้องคอยอยู่ตรงตีนบันไดนะคะ บางท่านขึ้นไหวก็ขึ้นกันไปไหว้นะคะ หลังจากนั้นก็เดินนะคะเขาเรียกว่ารอบเลยนะคะ อ้อมเลยนะคะ อ้อมพระตรงนี้แหละค่ะ ประมาณคนละ3รอบนะคะ เพื่ออธิษฐานจิตนะคะ เขาบอกว่าทำอะไรก็จะสมหวังทำอะไรก็จะสำเร็จทุกประการเลยนะคะ นั่นแหละค่ะบอสโจก็เลยถามว่า แล้วมีไกด์ใช่ไหมไกด์เขาก็พูดว่าต้องขึ้นบันไดไปทั้งหมดเลยนะคะ ต้องขึ้นบันไดไป 268 ขั้นนะคะ แล้วพ่อโจก็เลยพูดบอกว่าเนี่ยแหละตีเป็นหัวตีเป็น <laughs> ตัวเลขนะคะ ตีเป็นตัวเลขได้เลยนะคะ บอกว่า 268 ขั้น แล้วบอสโจยังพูดบอกว่า โอ้ย 34 โอ้ นี่นะบอสโจนะคะ เขาเรียกว่าเอาโชคเอาลาภนะคะ ในการไปไหว้พระทำบุญที่ประเทศฮ่องกงนะคะ ก็ฝากบอก FC นะคะ ก็บอสโจก็เป็นคนพูดเองนะคะ เห็นแล้วก็โอ้นะคะน่าประทับใจเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปกราบนะคะ ไปไหว้โอ้สวยมากค่ะคนน่ะคุณชุดูแล้วสวยสวยนะคะ ขึ้นกระเช้ากันก็วีดวีดวีดกันเลยนะคะ แต่ครูชุก็กลัวความสูงค่ะ ถ้าครูชุไปก็คงจะเป็นลมเหมือนกันนะคะ ขนาดครูชุขึ้นเครื่องก็ยังกลัวเลยนะคะ แล้วนี่โอ้โหขึ้นกระเช้าถามว่าครูชุเคยขึ้นไหมเคยค่ะ เคยขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ โอ้โหนี่ก็สุดยอดเลยนะคะโอ้เหมือนกันเลยนะคะ กระเช้านะวีดวีดเลยนะคะ ข้ามนะคะเขาเรียกว่าข้ามแม่น้ำนะคะถ้าข้ามทะเล ข้ามทะเล ข้ามภูเขานะคะ กว่าที่จะไปถึงนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยืนอย่างนี้เลยนะคะ ไปขอพรนะคะ ยืนอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โห แบบว่าสวยสวยมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าไปขอพรบารมีก็จะสมหวัง ทำอะไรก็จะสมหวังนะคะ ก็บอกว่าขอให้ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ก็ได้เป็นพันพันพันล้านนะคะ เป็นพันล้าน เดี๋ยวบอสโจก็จะได้กลับไปนะคะ ไปไหว้อีกนะคะ ก็ขอพรกันนะคะ ไปสถานที่นะคะ สายมูกันนะคะ โอ้โห สถานที่เที่ยวเยอะมากเลยนะคะ เป็นดินแดนแห่งเขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ เทพเจ้านะคะ ขอพรกันโอ้โหที่นั่นนะคะ มากมายถึงว่าทำไมถึงมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ประเทศฮ่องกงกันมากนะคะ ถ้าบรรดาพวกสายมูทั้งหลายนะคะ มีที่ท่องเที่ยวมีที่สักการะ แล้วก็มีที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่แหละค่ะครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ รู้สึกว่ากลับกันแล้วค่ะ คืนนี้ก็คงจะถึงกรุงเทพหรือสุวรรณภูมิกันนะคะ ก็ประมาณ5 ทุ่มนะคะ คงถึงกันแล้วค่ะ จากนั้นบอสโจก็ไม่ได้พักแล้วค่ะ อะไรเหรอครูชุก็ต้องไปงานวันเกิดอีหลาอีกนะคะ ติดกันเลยค่ะ พอมาเสร็จก็คงจะนอนแล้วก็ต้องขับรถมานี่อีกสารคามอีกใช่ไหมคะ ก็กว่าจะถึงใช่ไหมคะ ก็เข้าวันที่ 12 แล้ว พอวันที่ 13 ก็ต้องไปงานวันเกิดอีหลาอีกนะคะ นี่แหละค่ะโอ้บอสโจสุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็ได้พาทีมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพระเอกนางเอกนะคะ ก็ได้ไปเที่ยวกันทั้งแอดมุงแอดมินนะคะ โอ้ย เห็นแล้วก็แบบครูชูก็ประทับใจนะคะ พากันไปไหว้พระขอพรกันนะคะ จากเทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์นะคะของที่ฮ่องกงนะคะครูชูเห็นแล้วยังบอกน่าไปนะ เป็นสถานที่สวยงามสถานที่แห่งหนึ่งเลยนะคะนี่แหละค่ะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะว่าบอสโจเอาอะไรมาฝากนะคะ FFC บ้างครูชูก็ได้บอกไปแล้วว่าโอ้โหบันได 268 ขั้น แล้วก็อีกอันหนึงก็ 34 นะคะ อันนี้หมายถึงบันไดนะคะ บันได 268 ขั้น มาเล่าสู่ FC ที่น่ารักฟังกันนะคะ คลิปนี้ว่าหมดเวลาอีกแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ นี่แหละค่ะครูชุก็นำสิ่งดีๆ ที่มีสาระมาเล่าให้ฟังนะคะยีราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็บอสโจยมนินทร์แห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่าสู่กันฟังนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ